Easy music.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอเด็กบีม yeah พากันเต้นรำใต้แสงไฟจับมือของฉันแล้วก็พากันโยกไป เธอไม่ต้องกลัวมันจะเป็นเช่นไร Oh baby girl ไม่ต้องทำว่านั่นใคร พากันเต้นรำกันอยู่ใต้แสงไฟจับมือของฉันแล้วก็พากันโยกไป เธอไม่ต้องกลัวมันจะเป็นเช่นไร Oh baby girl ไม่ต้องทำว่านั่นใครเอ้ย
เธอไปไหนไม่ได้ข่าว เธอไปกับใครผมเพิ่งจะได้ข่าว หัวใจ
Purchase your tracks today.
ของผมขอคืนได้เปล่า ทุกค่ำคืนผมขายไปร้ายราว เธอกังวลรบกวนเธอมานี่ปิดไฟใส่ก่อนค่อยขยับให้เข้าที่ Hop in the van หรือจะ Hop in Bentley เธอต้องการอะไรหัวใจหรือ money
อยากให้เธอเข้ามาแล้วบอกกับฉันว่า kiss me ตอนนี้ฉันยังไม่นอนแค่อยากให้เธอบอกฝันดีแค่อยากจะบอกกับเธอว่าหุ่นเธอก็เซ็กซี่ตอนนี้ฉันยังไม่นอนเลยคิดถึงเธอไม่ honey
หุ่นเธอน่ะโคตรดีทำให้ใจละลายเอวเธอน่ะ crazy ทำให้ผมจะตายจะได้ไปยกเอวอยู่ในห้องผมไหมคืนนี้รับรองเธอจะไม่เสียใจคิดถึงอยู่ทุกที ทำให้ผมน่ะ crazy
Easy music.
ขอลองนะคนดี คืนนี้ได้หรือเปล่า
พากันเต้นรำใต้แสงไฟจับมือของฉันแล้วก็พากันโยกไป เธอไม่ต้องกลัวมันจะเป็นเช่นไร Oh baby girl ไม่ต้องทำว่านั่นใคร พากันเต้นรำกันอยู่ใต้แสงไฟจับมือของฉันแล้วก็พากันโยกไป เธอไม่ต้องกลัวมันจะเป็นเช่นไร Oh baby girl ไม่ต้องทำว่านั่นใคร My baby ลองคิดสิที่ไหนดี Oh my shorty
Purchase your tracks today.
เธอ โคตรดี I'm crazy อยากจะบอกกับเธอว่าฉันนั้นก็โชคดี Oh my my baby girl อยากจะมีแค่เธอและตัวฉันคนนี้อยากจะพาเธอนั้นไปเจอกับรักที่แสนดี Oh my baby ถ้าเจอกันจะพาไปเชียงคานและพาเธอลงใต้ไปเจอกับพี่บ่าวพาเธอดูหรือและสเป็นอับไรเราและต่อจากนี้มันจะมีแค่เราผมเองไม่ได้มา ได้โปรดอย่าว่ากล่าว Sorry ได้หรือเปล่า เข้าใจผมหรือเปล่า เอ้ยอยากหอมแก้มเธอ ตอนไหนจะได้เจอ
Easy music.
Oh my baby girl อยากบอก I miss you เอ้ยพากันเต้นรำใต้แสงไฟจับมือของฉันแล้วก็พากันโยกไป เธอไม่ต้องกลัวมันจะเป็นเช่นไร Oh baby girl ไม่ต้องทำว่านั่นใคร พากันเต้นรำกันอยู่ใต้แสงไฟจับมือของฉันแล้วก็พากันโยกไป เธอไม่ต้องกลัวมันจะเป็นเช่นไร Oh baby girl ไม่ต้องทำว่านั่นใครเอ้ย